เทรนด์การตลาดออนไลน์ปี 2024 จะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับ พอขึ้นชื่อคำว่าเทรนด์ปุ๊บเนี่ยครับ ทุกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอะไรที่มันทันกระแสดูเป็นอะไรที่มันต้องทำแล้วอะไม่ทำนี่ตกยุคตกสมัยใช่ไหมครับ มันก็จริงส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทรนด์มันคือแค่กระแสเนอะแต่ว่าเรื่องพื้นฐานในการทำ digital marketing เนี่ยผมว่ามันยังคงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ การเข้าใจลูกค้า การเข้าใจว่าสินค้าบริการธุรกิจคุณมีความแตกต่างอะไร มีจุดเด่นอะไรเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าเรื่องเทรนด์ก็ได้นะครับ คือถ้าเกิดสมมติว่ารู้จักเรื่องเทรนด์แล้วเนี่ยแต่ว่าเรามีพื้นฐานที่ไม่แน่นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้เราจะขี่เทรนด์ได้เจ๋งแค่ไหนเนี่ยคลื่นมันจะสูงแค่ไหนเนี่ยเราก็ตกลงมาได้เร็วเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมทำเรื่องพื้นฐานด้วยนะครับ สิ่งที่ผมจะหยิบมาแชร์ในคลิปนี้เนี่ยครับบางเรื่องเนี่ยมันก็อาจจะเป็นกระแสมาหลายปีและตั้งแต่ปี 2023 2022 หรือแม้แต่ 3-4 ปีก่อนนะครับบางเรื่องก็อาจจะเป็นเรื่องที่เฮ้ยเพิ่งเกิดขึ้นมาในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังแล้วเนี่ยต้องเอาไปคิดวิเคราะห์แยกแยะต่อด้วยนะครับซึ่งตัวเทรนด์เนี่ยผมจะขอหยิบเอาเทรนด์ทั้งหมด 7 เรื่องมาแชร์ให้คุณได้ฟังกันนะครับเริ่มตั้งแต่ Digital Strategy นะครับ Martech AI Digital Advertising Data Content Marketing แล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของ Social Media Marketing ครับซึ่งหลายๆข้อส่วนมากเนี่ยผมจะพยายามเอาข้อมูลมา back up ด้วยเช่นเดียวกันนะครับจะได้ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยพูดลอยๆนะครับแต่มี resource มี report หรือมี stat ต่างๆเนี่ยเอามาตอกย้ำสิ่งที่ผมพูดด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเทรนด์การตลาดออนไลน์ปี 2024 กันเลยครับเทรนด์ข้อที่1นะครับผมหยิบเอาเรื่องของ Digital Strategy เนี่ยมาแชร์ให้คุณฟังก่อนละกันนะครับผมไปอ่าน report ของ Gartner มานะครับเขาได้ทำการ survey CMO หรือว่า Chief Marketing Officer ทั่วโลกกว่า 400 คนเลยนะครับแล้วเขาออก report ชุดนี้มาชื่อว่า The State of Marketing Budget and Strategy นะครับซึ่งอันนี้ออกมาปลายปี 2023 แหละแต่ผมคิดว่ามันยัง apply ได้อยู่นะครับผมคิดว่ามันมีสถิติที่น่าสนใจหลายอย่างที่อยากจะสรุปเอามาให้คุณได้ฟังกันนะครับโน้ตไว้นิดนึงว่าสถิตินี้ครับเป็นของ US ละกันนะครับแต่ว่าผมว่าเราสามารถเรียนรู้แล้วก็เอามา apply บางส่วนกับประเทศไทยได้เช่นเดียวกันนะครับรูปแรกที่อยากหยิบมาแชร์นะครับคืองบประมาณการตลาดเมื่อเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของตัวรายได้ว่า CMO ทั่วโลกเนี่ยเขาวางแผนว่าจะลงทุนในเรื่องการทำการตลาดเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับจากรูปนะครับจะเห็นได้ว่าในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ยไล่ตั้งแต่ปี 2016 เนี่ยมันอยู่ที่ 12-11% อะไรประมาณนี้นะครับแล้วมันมาตกลงนะครับช่วงปี 2021 นะครับอาจจะเพราะว่าเป็นเรื่องของโควิดเนอะคนก็เลยแบบไม่มั่นใจก็เลยไม่กล้าที่จะ spend budget กับเรื่องการตลาด แต่พอปี 2022 ปุ๊บโหมันเริ่มเชิดขึ้นนะครับเปลี่ยนจาก 6.4%เนี่ยกลายเป็น 9.5%แต่พอมาปี 2023 ปุ๊บเนี่ยมันเริ่มตกลงมาอีกแล้วมันเริ่มตกลงมาเหลือ 9.1%ซึ่งผมมาคิดว่าสาเหตุน่าจะมีมาจากหลากหลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพเศรษฐกิจทั่วโลกนะที่มันฝืดเคืองนะครับรวมไปถึงความขัดแย้งระหว่างประเทศด้วย สงครามระหว่างประเทศด้วย ก็เลยทำให้ธุรกิจต่างๆเนี่ยไม่แน่ใจว่าเราควรจะเพิ่มงบการตลาด หรือว่า ลดงบการตลาดดีนะครับ ซึ่ง Gartner บอกว่าสิ่งที่ CMO นะครับหรือว่าคนที่ดูแลเรื่องการตลาดในองค์กรต้องทำนะ มีอยู่ประมาณ 3 อย่างหลักๆนะครับ ให้โฟกัสเรื่องgrowth yield แล้วก็ return นะครับ คือแปลเป็นไทยว่ามันต้องโฟกัสเรื่องการเติบโต แล้วก็ผลตอบแทนที่ได้จากกลับมาจากการลงทุนนะครับ อันนี้คือเรื่องแรกนะครับ อันที่ 2 คือให้โฟกัสเรื่อง technology optimization นะครับ เพิ่ม utilization rate นะครับทำยังไงให้องค์กรเนี่ยใช้งานพวกเทคโนโลยีเนี่ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้มันได้ผลตอบแทนจากการลงทุนในเทคโนโลยีเนี่ยมากขึ้น ถัดมานะครับ การวัด KPI หรือว่า Key Performance Indicators นะครับ จากช่องทางที่มันหลากหลายนะครับ แล้วก็ต้องวัดตาม buyer's journey customer journey ด้วยเช่นเดียวกัน อันนี้คือสิ่งที่ Gartner แนะนำมานะครับว่าควรจะโฟกัสอะไรในเรื่องการทำ Digital Strategy ถัดมาที่อยากจะหยิบมาให้ดูเพิ่มเติมนะคือเรื่องของ budget allocation ตามช่องทางบนโลกดิจิทัล อันนี้เป็น survey ช่วงปี 2023 แต่ผมคิดว่ายัง apply กับปีนี้ได้นะ คือทาง Gartner เนี่ยเขาก็บอกว่าช่องทางที่นักการตลาด CMO วางแผนว่าจะลดงบประมาณมากที่สุดเลยนะ อันแรกคือ Search Advertising ถึง 26%เลยนะครับ อันที่ 2 คือเรื่องของ Digital Audio Advertising คือเรื่องของพวกเสียงนะครับ เช่นแบบการโฆษณาใน podcast นะครับ อันถัดมาเท่ากับอันที่ 2 เลยคือ Digital Out of Home นะครับ พวก Billboard ป้ายต่างๆ ข้างนอกบ้าน อันเนี้ยวางแผนว่าจะลดงบประมาณลงมากที่สุดเลยนะครับ ถัดมาฝั่งขวาบ้าง อันที่เขาวางแผนว่าจะเพิ่มงบขึ้นมานะครับ มี Social Advertising การซื้อโฆษณาผ่านโซเชียลมีเดีย อันที่ 2 คือ Digital Video Advertising การซื้อโฆษณาผ่านวิดีโอนะครับ แล้วก็เบอร์ 3 คือ Influencer Marketing คือการตลาดผ่านผู้ทรงอิทธิพลบนโลกออนไลน์ นี่คือสิ่งที่เขาวางแผนแล้วกันว่าอันไหนจะลงทุนน้อยลง อันไหนลงทุนมากขึ้น ลองเอาไปปรับใช้กับธุรกิจคุณดูนะครับว่าอันไหนคุณจะลงทุนมากขึ้นน้อยลงอย่างไรบ้างครับ ถัดมาเรื่องของ strategy นะ ผมเห็นเทรนด์อย่างหนึ่งที่มาค่อนข้างแรงมากๆนะครับ ก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ในไทยเนี่ยหลากหลายที่รวมไปถึงการได้อัปเดตจากทางตลาดหลักทรัพย์เองด้วยนะครับก็พบว่าปี 2024 นี้ครับคือผมว่าเรื่อง ESG E ย่อมาจาก environment นะแล้วก็ S คือ social แล้วก็ G คือ governance corporate governance เรื่องพวกนี้ครับเรื่องความยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องที่มาแรงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยธุรกิจไหนที่สามารถเอาเรื่อง ESG เนี่ยเข้าไป blend เข้ากับเรื่องของ digital marketing ได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับจะช่วยให้แบรนด์มีความแตกต่างแบรนด์มีความเติบโตนะครับไปอยู่ในใจผู้บริโภคได้มากขึ้นดีขึ้นครับถัดมานะครับเรื่องของ MarTech กันบ้างนะครับช่วงประมาณต้นปีนะครับประมาณปลายเดือน 2 ปลายเดือน 1 ต้นเดือน 2 นะครับของปี 2024 เนี่ย Content Shifu ก็ร่วมมือกับ Hummingbird Consulting ในการปล่อย Thailand MarTech Report เล่มปี 2024 ออกมานะครับซึ่งเป็น report ที่เราไป survey เราไปสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมากกว่า 400 คนเลยนะซึ่งก็จะมีผลลัพธ์ที่มันน่าสนใจเนี่ยมากมายหลากหลายเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องแรกเลยนะครับคือเรื่องปริมาณ MarTech ที่แต่ละองค์กรจะใช้งานนะครับจากของปี 2023 เนี่ยแต่ละองค์กรบอกว่าเฮ้ยหนึ่งองค์กรเนี่ยจะใช้ MarTech ประมาณ 15 ถึง 16 ตัว แต่พอเป็นปี 2024 ปุ๊บเนี่ยเขาวางแผนว่าจะใช้กันเนี่ยถึง 23 ตัวนะครับค่าเฉลี่ยคือเพิ่มขึ้นแบบโอ้ 40-50%เลย เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับแล้วผมคิดว่ายิ่งปี 2025 เนี่ยปริมาณการใช้งาน MarTech ในองค์กรเนี่ยก็จะยิ่งมากขึ้นมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับพอปริมาณ MarTech ในองค์กรที่ใช้เนี่ยมีเยอะเนี่ยเรื่องการทำพวกintegration การเชื่อมต่อการทำยังไงให้ MarTech แต่ละตัวเนี่ยคุยกันได้รู้เรื่องนะครับส่ง Data กันไปมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญมากยิ่งขึ้นครับซึ่งรูปนี้เป็นรูปจักรวาล MarTech นะครับในปี 2023 ที่ทำโดย Shift MarTech แล้วก็ MarTech Tribe นะครับจักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับมันมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาเรื่อยๆเลยนะครับถ้าสมมุติว่าลอง scope down ลงมาที่ประเทศไทยเองนะครับก็จะมี MarTech ที่เป็นของไทยโดยเฉพาะเนี่ยมากมายหลากหลายตัวให้คุณเลือกสรรคัดสรรเช่นเดียวกันนะครับมีหลากหลายอันมาก ซึ่งสิ่งที่ผมพอจะแชร์ทุกคนได้ละกันคือ MarTech เนี่ยหมวดหมู่ที่ MarTech ของไทยเนี่ยจะได้เปรียบของเมืองนอกเนี่ยหมวดหมู่แบบแรกเลยนะคือหมวดหมู่ที่มีเรื่องกำแพงเรื่องของภาษา เช่นพวกระบบ social listening ที่ของไทยเนี่ยมักจะเข้าใจภาษาไทยได้ดีกว่าของเมืองนอกนะครับอันที่ 2 คือ MarTech ที่มีกำแพงเรื่องของแพลตฟอร์ม เช่น CRM for B2C เนี่ยมันต้องมีการเชื่อมต่อกับ Line เยอะเพราะว่าคนไทยใช้ Line ใช่ไหมครับ MarTech ต่างชาติจะมาตี MarTech ไทยเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนักนะครับ2 category นี้เป็น2 category หลักที่ผมเห็นเลยแล้วว่าเฮ้ยของไทยเนี่ยไปได้ดีกว่า แต่ว่าหมวดหมู่อื่นๆนะครับมันก็มีการผสมผสานกันทั้ง MarTech ไทย MarTech เทศเนี่ยก็มีความน่าสนใจทั้งคู่นะครับลองไปเลือกดูได้ว่าอันไหนน่าสนใจนะครับ Content Shifu ทำคอนเทนต์เรื่อง MarTech เยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าเว็บไซต์ของ Content Shifu ได้นะครับซึ่งจากที่บอกไปนะครับ MarTech มันมีหลากหลายใช่ไหมแล้วผมก็เลยคิดว่าเฮ้ย MarTech Solutions เนี่ยมันจะยิ่งมีความเฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้น สมมุติว่าคุณจะหา solution เรื่อง CRM เนี่ยคุณไม่สามารถพูดแค่ว่าฉันต้องการ CRM มาทำการรักษาลูกค้าการหาลูกค้าใหม่ให้กับธุรกิจได้อีกต่อไปแล้ว ผมว่าคุณต้องพยายามเจาะลึกลงไปให้ได้มากที่สุดเนี่ยว่าคุณต้องการ CRM สำหรับธุรกิจ B2C หรือว่า CRM สำหรับธุรกิจ B2B นะครับหรือว่าต้องการ CRM สำหรับอุตสาหกรรมไหน คือถ้าเกิดคุณอยู่อุตสาหกรรมที่เป็นอาหาร มันก็จะมี CRM แบบหนึ่ง ถ้าคุณอยู่อุตสาหกรรมก่อสร้าง มันก็จะมี CRM แบบหนึ่งนะครับ ยิ่งคุณพยายามเจาะลึกสิ่งที่คุณต้องการได้มากเท่าไหร่เนี่ย คุณจะได้ของที่ตรงใจมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของ AI นะครับ โอ้โห อันนี้เป็นกระแสที่มารุนแรงมากนะครับ มากันรุนแรงจริงๆนะครับ ซึ่งAI เนี่ยต้องบอกว่ากับโลกการตลาดเนี่ยมีมากมายแบบมีมาหลายปีแล้วเนี่ย5 6 7 ปีแล้วนะครับ แต่ว่ามันเพิ่งมาบูมเนี่ยช่วงปี 2022 จากการเข้ามาของ generative AI อย่างตัว ChatGPT ใช่ไหมครับ พอ ChatGPT ปล่อยมาเนี่ยมันก็มีตัวอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gemini มี Claude โอ้โหมี Midjourney ไม่ว่าจะเป็น Stable Diffusion อะไรเงี้ยครับ ซึ่งจักรวาล Gen AI เนี่ยมันยิ่งใหญ่จริงๆนะครับเนี่ยคือดูรูปจักรวาล AI ที่เป็นของ Sequoia Capital ละกันที่เขายกตัวอย่างบางส่วนของเขามาที่เขาไป invest ไปลงทุนไว้ มีเยอะมากนะครับ ซึ่งผมคิดว่านับถึงณวันนี้เนี่ยมันน่าจะมี solution เรื่อง AI เนี่ยเป็นพันๆตัวแล้ว แล้วก็จากที่ผมได้ลองใช้พวก Gen AI มาแล้วกัน คือผมคิดว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันคงยังแทนที่คน 100%ไม่ได้นะครับ แต่ว่า Gen AI เนี่ยมันจะทำหน้าที่เป็นตัวช่วย Co-pilot เรื่องบางเรื่อง Gen AI เก่งกว่า เราให้ Gen AI ช่วยทำเรื่องบางเรื่องต้องเอาความคิดสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ของมนุษย์ลงไปด้วยถึงจะดีนะครับ ต้องทำงานร่วมกันและจะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีออกมานะครับ ผมเคยลองเขียนบทความนะครับ เทียบกันระหว่างใช้ AI เขียนกับเขียนเองเนี่ยคือโดยสรุปนะคือเขียนเองก็ยังดีกว่า แต่ใช้เวลาเยอะกว่าเยอะนะครับ ถ้าเราลองผสานความสามารถ AI กับความสามารถเราเข้ามาด้วยกันได้เนี่ยผมว่ามันจะยิ่งเจ๋งเลยครับ สุดท้ายเนี่ยเรื่อง AI เนี่ยที่ผมอยากจะฝากไว้แล้วกันในหัวข้อนี้นะคือผมชอบคำพูดของ HBR นะครับเขาบอกว่า AI won't replace humans นะครับ but humans with AI will replace humans without AI AI เนี่ยไม่ได้จะมาแทนที่คน แต่ว่าคนที่ใช้งาน AI เนี่ยจะมาแทนที่คนที่ไม่ได้ใช้งาน AI นะครับ อีกนิดนึงละกันที่อยากจะหยิบเรื่อง AI มาแชร์เนี่ยคือมันจะมีอีกหนึ่งสิ่งที่ต่อให้ AI วิ่งเร็วยังไงอ่ะมันก็ยังคงวิ่งตามไม่ทันอ่ะมันคือเรื่องของกฎหมายแล้วก็จริยธรรมนะครับที่มันยังมีความเทาๆมากเลยว่าอันไหนถูกอันไหนผิดใช่ไหมครับปีที่ผ่านมามันก็มีเรื่องราวการฟ้องร้องหลากหลายที่เนอะอย่างเช่น Getty Images เนี่ยเคยทำการฟ้องร้องตัว Midjourney ว่าเฮ้ยเอารูปเขาเนี่ยไป train โมเดล AI ช่วงปีที่ผ่านมาก็มีข่าวที่ว่า Samsung เคยบอกให้พนักงานอย่าใช้ Gen AI ในการเขียนโค้ดหรือบางประเทศอย่างอิตาลีก็เคยแบนตัว ChatGPT อยู่สักพักหนึ่งนะครับมันยังมีความ gray มันยังมีความแบบเทาๆอยู่ว่าอะไรถูกกฎหมายผิดกฎหมายนะครับซึ่งผมคิดว่าปีนี้ปีหน้าเนี่ยในเรื่องการเอา AI มาใช้กับเรื่องการตลาดเนี่ยผมว่านักการตลาดอาจจะต้องมองหา solutions AI ที่เราใช้งานแล้วเราสบายใจอ่ะเราใช้ของที่มันถูกลิขสิทธิ์นะเรื่องการฟ้องร้องมันจะเข้ามาไม่ถึงเราอะไรเงี้ยครับอย่างแพลตฟอร์มอย่าง Shutterstock เนี่ยเขาก็มี solution เรื่องของ AI อ่ะที่เขาคุ้มครองเรื่องของกฎหมายให้คุณเนี่ยคือถ้าเกิดคุณเอาตัวโปรแกรม Shutterstock นะครับ MarTech อย่าง Shutterstock เนี่ยมา gen รูป AI แล้วเอาไปใช้งานเนี่ยอันนี้คือเขาคุ้มครองลิขสิทธิ์ให้คุณ 100% นะครับมีปัญหามีเรื่องฟ้องร้องเนี่ยเขาบริหารจัดการให้ มันอาจจะไม่ได้เหมือนตัวอื่นเนอะที่เขาให้สิทธิ์ในการใช้แต่ว่าถ้ามีเรื่องฟ้องร้องเนี่ยคุณอาจจะต้องมาจัดการเองผมว่า MarTech ประมาณเนี้ยคือเรื่องอย่างเงี้ยมันน่าจะมีการเติบโตมากยิ่งขึ้นในปีนี้ปีหน้าครับถัดมาเรื่องของเทรนด์ Digital Ads บ้างนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมได้มาจากสมาคมโฆษณาดิจิทัลแห่งประเทศไทยหรือว่า DAAT นะ เป็นThailand Digital Advertising Spend ของปี 2024 นะครับ ต้องขอบคุณทางสมาคมสำหรับข้อมูลส่วนนี้ด้วยนะครับ โดยสรุปนะ Digital Spending เนี่ยครับของไทยเนี่ยยังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ปี 2024 ที่เขา forecast ไว้เนี่ยคือมากกว่า 30,000 ล้านบาท แล้วก็หมวดหมู่ที่มีการซื้อโฆษณาเยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นตัว Skin Care Preparations นะครับ Motor Vehicles แล้วก็ Non-Alcoholic Beverages นะครับสามหมวดหมู่นี้เท่าที่ผมจำได้นะ report ของหลายปีที่ผ่านมาก็เป็นอันที่มี spending สูงมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมที่มี การคาดการณ์ว่าจะมียอดการใช้จ่ายเติบโตสูงที่สุดในปี 2024 เนี่ยคือ Skin Care Prep นะReal Estate แล้วก็พวก Retail Shops แล้วก็ Store นะครับลองดูว่าคุณอยู่ในอุตสาหกรรมไหนนะแล้วก็ดูว่าคุณมีการลงทุนเรื่องการซื้อโฆษณาบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ลงเนี่ยแสดงว่าจะตามหลังของคนอื่นอยู่ก็ได้เหมือนกัน ที่อยากให้ดูเพิ่มเติมคือรูปนี้นะครับจักรวาลของ Digital Ads เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ Social กับ Search Ads อีกต่อไปแล้วนะครับมันมีช่องทางในการซื้อโฆษณามากขึ้นมากมายหลากหลาย หรือแม้แต่ต่อให้เป็นช่องทางอย่างที่เป็น Social Ads เนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่พี่ใหญ่อย่างบริษัท Meta นะมันเริ่มมีแพลตฟอร์มอย่าง TikTok นะครับมี Line เข้ามากินส่วนแบ่งการตลาดของพวก Social Ads เพิ่มเติมแล้วนะครับรวมไปถึงนอกจากพวก Social กับ Search Ads แล้วเนี่ยมันก็มีพื้นที่อย่างพวก Marketplace Ads นะครับ Shopee Lazada หรือว่า Affiliate Marketing เนี่ยก็กำลังเติบโตขึ้นที่อย่างน่าสนใจเหมือนกันนะครับลองดูนะครับพยายามลองกระจายความเสี่ยงดูก็ได้นะครับอย่าพยายามไปพึ่งแค่แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งในการซื้อโฆษณา เพราะว่าแพลตฟอร์มอื่นก็มีคนใช้มีอัตราการเติบโตด้วยเช่นเดียวกันนะครับถัดมาอันที่ 5 เป็นเทรนด์เรื่องของ Data นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมพูดมา 2-3 ปีแล้ว แล้วก็ยังคงจะพูดต่อคือเรื่องความเป็นส่วนตัวของข้อมูล สักปี 2022 เนี่ยคือกฎหมาย PDPA เนี่ยมันประกาศใช้นะถูกประกาศใช้นะครับคือใครเอาข้อมูลไปใช้อ่ะผิดที่ผิดทางเนี่ยอาจจะโดนฟ้องร้องได้ใช่ไหมอันนี้คือเรื่องหนึ่งที่ apply มาแล้วนะครับแต่มันจะมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากในปี 2024 นี้นะครับ D-Day คือวันที่ 30 กันยายนปี 2024 ที่ทาง Google Chrome เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำการปิดกั้น Third Party Cookies บนแพลตฟอร์ม Google Chrome นะครับ คือคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยใช้ Google Chrome เนี่ยเป็นเบราว์เซอร์ในการท่องโลกอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่านักโฆษณาจะทำการซื้อโฆษณาและยิง Target หาลูกค้าเนี่ยได้แม่นยำน้อยลง เพราะว่า Google Chrome เนี่ยเขาไม่ให้เรา track อีกต่อไปแล้วว่า browsing history ของคนเนี่ยมันเป็นยังไง คือเขาเก็บไว้แต่เขาอาจจะไม่ให้เราอ่ะไม่ให้ข้อมูลเราอีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีความยากขึ้นแพงขึ้นในการซื้อโฆษณานะครับ D-Day คือปลายเดือนกันยายนปี 2024 นี้ครับ ผมชอบใช้คำพูดนี้และการเวลาผมไปพูดเนี่ยคือโลกที่ไม่มีคุกกี้มันจะอร่อยน้อยลงสำหรับนักการตลาดออนไลน์นะครับปัญหานี้มันเกิดขึ้นมาใช่ไหมครับ ผมก็เลยคิดว่าเรื่องของ CRM นะครับ การทำ Customer Relationship Management กับลูกค้าจะยิ่งทวีความสำคัญ การพยายามเก็บ First Party Data อย่างเช่นพวกเบอร์โทรศัพท์ อีเมล หรือว่าเก็บ Zero Party Data นะครับ เช่นพวกความชอบของลูกค้าเนี่ยจะยิ่งมีความสำคัญ เพราะว่าถ้าเราเป็นเจ้าของข้อมูลด้วยตัวเองได้เนี่ย เราจะสามารถรู้ได้ว่าลูกค้าคนไหนต้องการไม่ต้องการอะไรนะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพา third party platform อย่างพวก social media อีกต่อไปนะครับ คือต้องพึ่งพาแหละ แต่ว่าถ้าเรามี Data ของตัวเองด้วยเนี่ยจะยิ่งทำให้เราพึ่งพาพวกเขาน้อยลงและกัน พึ่งพา Data ตัวเองได้บ้าง ซึ่งคำแนะนำผมสำหรับคนทำ Digital Marketing นะคือในปีนี้คือก็ดูเรื่อง CRM ให้ดีๆนะครับ เริ่มเก็บฐานข้อมูลของลูกค้าเป็นของตัวเองนะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่คนชอบมาพูดถึง แล้วก็ชอบปรึกษาบ่อยๆ คือเรื่องของ CDP นะครับ ในความเห็นผมเนี่ยผมคิดว่ามีไม่กี่องค์กรที่ต้องการ CDP แล้วก็เอาไป เก็บ Data ขนาดใหญ่จริงๆอ่ะมันต้องเป็นคนที่มีลูกค้าจะเป็นหลักล้านอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยโฟกัสที่ CRM ก่อน แล้วก็แทนที่จะโฟกัสที่ Big Data โฟกัสที่ Good Data ก่อน คือข้อมูลลูกค้าเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องมีโอ้โหเป็นแสนเป็นล้านครบทุก touch point ก็ได้ แต่ว่าขอให้มีส่วนสำคัญลูกค้าสำคัญ แล้วก็มีข้อมูลให้ครบๆก่อนนะครับแล้วก็เก็บข้อมูลสำคัญที่จะเอามาทำการตลาดต่อกับลูกค้าได้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากกว่าครับ ถัดมาคือเรื่องที่คงไม่พูดถึงไม่ได้คือเรื่องของ GA เนอะ Google Analytics ที่เขาก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ migrate จาก GA หรือว่า Google Analytics หรือว่า Universal Analytics เนี่ยมากลายเป็น Google Analytics 4 ในช่วงกลางปี 2023 ที่ผ่านมานะครับซึ่งคนก็เริ่มใช้กันมาเนี่ยครึ่งปีจะปีนึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมาคิดว่าใครที่ยังไม่เคยใช้เนี่ยต้องเข้าไปลองใช้และใครที่มีเว็บไซต์เนี่ยผมว่า GA มันก็มา GA4 อ่ะมันน่าจะคู่กับเว็บไซต์เรานะครับเราอาจจะต้องเข้าไปเรียนรู้แล้ว เพราะว่าหน้าตา interface การใช้งานของรุ่นที่แล้วกับรุ่นเนี่ยไม่ได้เหมือนกัน หรือว่าใครที่เคยใช้งานอยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะต้องพยายามเข้าใจเรื่องพวกนี้ให้มันมากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราวัดผลได้ เราก็สามารถทำสิ่งต่างๆให้มันดีขึ้นได้ครับถัดมาอันที่ 6 และคือเรื่องของ Content Marketing นะครับผมเอา Data จากอันนี้มาแชร์ SEMrush หรือว่า SEMrush นะครับแพลตฟอร์มระดับโลกที่ทำเรื่อง Content Marketing เนี่ยเขา survey นักการตลาดมากกว่า 1,700 คนในปีที่แล้วนะครับมีผลลัพธ์ที่มันน่าสนใจหลายอันนะครับอันแรกที่อยากหยิบมาแชร์นะคือเขาถามว่าปัจจัยไหนที่ทำให้การทำ Content Marketing ประสบความสำเร็จ Top 3 เลยนะ อันแรกคือการ Research Audience คือการทำการค้นคว้าวิจัย การเข้าใจตัวลูกค้า อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เข้าใจผู้ฟัง อันที่ 2 คือเรื่องการทำ Search Engine Optimization นะครับทำไงก็ได้ให้คน Search มาเจอเราโดยที่เราไม่ต้องไปจ่ายเงินนะครับ อันที่ 3 คือการเผยแพร่คอนเทนต์ในปริมาณที่บ่อยขึ้นถี่ขึ้นนะครับ อันนี้คือที่เขาตอบมาจาก Survey นะเขาไปถามต่อว่าแล้ว metric ไหนที่ใช้วัดเหล่าว่าการทำคอนเทนต์มันสำเร็จไม่สำเร็จใช่ไหม อันแรกสุดเลยคือเรื่องของ Social Media Engagement นะปริมาณการ Like Comment Share นะครับ อันที่ 2 คือ Organic Traffic เราได้คนเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับเราผ่าน Social Media หรือ Search Engine โดยที่เราไม่ต้องจ่ายเงินเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันที่ 3 คือ Email Marketing Engagement ส่งอีเมลไปมีคนเปิดมีคนคลิกบ้างหรือเปล่า ถัดมานะครับคือเขาก็ถามต่อว่าแล้วคอนเทนต์รูปแบบไหนที่มันให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะครับ Top 3 เลยนะ เบอร์ 1 คือวิดีโอนะครับ เบอร์ 2 คือ short form articles คือบทความที่มันสั้นหน่อย แล้วก็เบอร์ 3 คือ success stories คือเรื่องเล่าความสำเร็จของลูกค้านะครับหรือของเราเองอันนี้เป็น top 3 เลยนะครับ แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจในโลก Content Marketing เนี่ยมันเป็น keyword ใหม่และชื่อว่า SGE หรือว่า Search Generative Experience คือเมื่อก่อนเวลาเรา search Google ใช่ไหมครับ Google ก็จะแสดงผลการค้นหาขึ้นมา ผ่านมายุคหนึ่งก็จะเป็นพวก rich snippet ที่เอาคำตอบขึ้นมา แต่ยุคที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยอยากจะให้จับตา SGE ไว้คือ Search Generative Experience เรา search หาข้อมูลปุ๊บ Google เนี่ยจะเอาตัว AI เขาเนี่ยไปควานหาคำตอบบนโลกอินเทอร์เน็ตมา แล้วก็เอาขึ้นมาโชว์ผลลัพธ์ให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยณปัจจุบันนี้สิ่งที่มันสำคัญคือ SEO ใช่ไหมเดี๋ยวอนาคตเนี่ยมันอาจจะมี Search Generative Experience Optimization ขึ้นมาทวีความสำคัญก็ได้ คือทำยังไงให้สร้างคอนเทนต์แล้วทาง AI ของ Google เนี่ยอยากจะดูดของเราเนี่ยไปเป็นคำตอบให้กับผู้ search อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ลองดูแล้วกันผมว่าเป็นอันที่ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับปีนี้นะ อาจจะยังไม่ได้มาไทยหรือมาก็มา beta อยู่นะครับ แต่ผมคิดว่าท่าเนี่ยก็น่าจะเป็นท่าที่ทางเขาอ่ะน่าจะมา ถัดมาเรื่องของเทรนด์โซเชียลมีเดียบ้างนะครับ นี้ผมเอาข้อมูลมาจาก Data Reportal ในช่วงมกราคม 2024 นะ เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ แพลตฟอร์มที่ยังเป็นที่ใช้งานเยอะที่สุดทั้งโลกเนี่ย ที่ 1 ก็ยังเป็น Facebook อยู่นะครับ ที่ 2 คือ YouTube ที่ 3 WhatsApp ที่ 4 Instagram แล้วก็ที่ 4 คือ TikTok ถ้าเกิดพูดถึงว่าแพลตฟอร์มที่มีคนใช้เวลาเยอะเนี่ย มันอาจจะมีการสลับอันดับกันนะครับ เบอร์ 1 นอนมาเลยคือ TikTok นะครับ คือเป็นแพลตฟอร์มที่คนทั่วโลกเนี่ยใช้เวลาด้วยเยอะที่สุด เบอร์ 2 คือ YouTube นะครับ Facebook เนี่ยที่ปริมาณคนใช้เยอะก็จริง แต่ว่าคนใช้เวลาด้วยเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะเท่า TikTok หรือว่า YouTube นะครับ ตกมาเป็นที่ 3 แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยคนเข้าไปใช้เนี่ยก็มีจุดประสงค์ที่มันแตกต่างกันเนอะอย่างเช่นคนเข้าไปที่ TikTok หรือว่า Reddit เนี่ยเพื่อไปหาคอนเทนต์ที่มันสนุก เข้าไป Pinterest เพื่อ research หา product นะครับ แล้วก็เข้าไปที่LinkedIn หรือว่า X เนี่ยเพื่อติดตามข่าวสารนะครับ เข้าไปที่ Facebook เพื่อคุยกับเพื่อนๆ แล้วก็ครอบครัว แล้วก็แชร์พวกรูปกับวิดีโอเนี่ยก็เข้าไปที่ Instagram หรือว่าเข้าไป Snapchat นะครับ อันนี้คือเทรนด์ของ global นะครับ ทีนี้มาดูของไทยกันบ้าง ของไทยเนี่ยแพลตฟอร์มที่คนใช้เยอะที่สุดเนี่ยก็เป็น Facebook TikTok แล้วก็ Line ที่ 4 คือ Instagram ที่ 5 คือ Facebook Messenger นะครับ X ก็น่าสนใจนะ ตัว Twitter เนี่ยก็มาเป็นที่ 6 นะครับ ตัวเลขข้อมูลตรงนี้ผมว่าก็เป็นอันที่น่าสนใจนะ ตัว Facebook Engagement Rate นะครับ ถ้าเกิดลองดูจากรูปภาพเนี่ยมันค่อนข้างต่ำนะ คือตัวเลขนี้ก็ยังเพิ่มขึ้นมาจากปีที่แล้วนะ ปีที่แล้วมัน 0.02 0.03% แค่นี้เอง แต่ว่าปีนี้มันเพิ่มขึ้นมาหน่อยเป็น 0.02 ถึง 0.0506 ละกัน ยกเว้นที่เป็น text post เนี่ยที่เป็น 0.09 นะครับ ก็เป็นอันที่มันดีหน่อย ปีนี้ผมว่า text post ก็ยังเป็นอันที่ยังไปได้ดีไปได้แรงอยู่นะครับ มีความคล้ายๆกับ headline ในหน้าหนังสือพิมพ์อะถ้าเกิดเขียนให้มัน hook ให้มันน่าสนใจคนก็อาจจะอยากเปิดเข้าไปอ่านเพิ่มเติมต่อนะครับ ถัดมานะครับผมมาคิดว่าอันนี้ก็น่าสนใจนะครับโซเชียลมีเดียที่สามารถส่งคนไปยังเว็บไซต์ได้มากที่สุดนะครับที่มีอัตราการเติบโตสูงละกัน คือแพลตฟอร์มอย่าง X หรือ Twitter เบอร์ 2 ถึงเป็น Facebook นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะทำแคมเปญอะไรบางอย่างที่ดึงให้คนเข้าไปที่ landing page หรือเว็บไซต์คุณเนี่ยผมว่า X ก็อาจจะเป็นอันที่น่าสนใจนะครับวิเคราะห์เพิ่มเติมก่อนว่าผมคิดว่าสาเหตุที่ X มันเยอะได้ขนาดเนี้ยเพราะว่าจากที่ผมเห็นนะคือคนชอบเอาพวก affiliate link อะจาก Shopee Lazada ไปแปะเพิ่มเติมคนใช้ X ในการทำ affiliate marketing เนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็เลยเป็นตัวเลขประมาณนี้นะครับแล้วก็ในปี 2024 นี้ผมคิดว่า affiliate marketing ก็ยังคงเติบโตขึ้นนะคือปัจจัยเนี่ยน่าจะมาจากการเติบโตของพวก TikTok อะที่เขาให้เราปักตะกร้าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็น affiliate marketer เนี่ยเพิ่มขึ้นมากมายหลากหลายเลยนะครับ affiliate marketing เนี่ย เรามีกันมาเป็น 20 ปีแล้วนะครับ Content Shifu ก็ทำมา 5-6 ปีแล้ว แต่มันเพิ่งเริ่มบูมสัก 2 ปีที่ผ่านมา คนเพิ่งเริ่มรู้จักในหมู่ mass อะเพราะ TikTok เนี่ยแหละที่เขาดันกระแสเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ เรื่องสุดท้ายผมคิดว่าโซเชียลกับ live commerce ก็ยังคงเป็นของที่มันร้อนแรงอยู่นะครับ ผมมีรูปอันหนึ่งที่โคตรน่าสนใจเลยนะครับ จากพี่ตีโอที่เขาเคยไลฟ์ใน1ไลฟ์นะหลายชั่วโมงเลย แต่ว่าเขาปิดยอดขายไปได้ 22 ล้านบาท เยอะมากๆนะครับ นี่คือเป็นตัวอย่างเคสแบบ peak ๆอะว่ายอดขายมันเยอะมากแค่ไลฟ์เดียวอะคือไลฟ์เขาน่าจะใช้เวลา 10-20 ชั่วโมงอะยอดขาย 22 ล้านบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ปีหน้าก็จะมีโอกาสเรื่องการไลฟ์มากขึ้นเช่นเดียวกัน แล้วก็คู่แข่งเนี่ยก็จะกระโดดเข้ามาทำมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าก็ลองดูน่าสนใจนะครับ TikTok Live มาแรงนะครับ แล้วผมคิดว่าแพลตฟอร์มที่เป็น Marketplace อย่าง Shopee Lazada เนี่ยก็น่าจะต้องดัน Live Streaming มาแข่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็จะเป็นการสรุป Digital Marketing Trends ทั้ง 7 เรื่องที่ผมอยากจะหยิบมาแชร์นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นของที่น่าสนใจมากในปี 2024 นี้นะครับ เดี๋ยว Content Shifu คงพยายามทำคลิปทำคอนเทนต์ที่มันช่วยให้คุณ keep up กับเทรนด์รวมไปถึงปรับพื้นฐานให้มันดีขึ้นเนี่ยเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากนะครับ ใครยังไม่กดติดตาม Content Shifu นะครับ อยากจะให้กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Content Shifu ไว้ด้วยนะครับ เวลามีเนื้อหาที่มันน่าสนใจเนี่ยเรื่อง Digital Marketing เรื่อง Martech อะไรพวกนี้ครับ คุณจะได้รับชมแล้วฟังเป็นคนแรกๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิป Digital Marketing Trend 2024 นะครับ ผมขอจบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ